ในยุโรปตะวันออกค่ะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนดำเนินต่อไปและดูเหมือนว่าจะถูกยกระดับมากยิ่งขึ้นท่ามกลางความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐหวังจะเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยตาสุดท้ายค่ะหลังจากที่ทางสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าอาจจะพิจารณาส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างแพทริออตและอาวุธอื่นๆเพิ่มให้กับยูเครนเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้รัสเซียได้ยกระดับการโจมตีและยึดครองพื้นที่สำคัญในภูมิภาคด้านตะวันออกของยูเครนมากยิ่งขึ้นล่าสุดค่ะมีรายงานว่ากองทัพของรัสเซียตัดสินใจส่งโดรนในจำนวนที่มากที่สุดครั้งหนึ่งนับแต่เปิดฉากทำสงครามขึ้นและบุกโจมตีทั่วดินแดนของยูเครนทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าตัวเขาเองขอใช้เวลาในการพิจารณาว่าจะออกมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ต่อรัสเซียเพิ่มเติมหรือไม่หากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียยังไม่ตัดสินใจหรือไม่มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาเพื่อยุติสงครามการสู้รบในครั้งนี้ นี่คือคลิปวิดีโอขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะเร่งเข้าไปฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้อาคารหลังหนึ่งในพื้นที่ของเมืองลุสซึ่งมีประชากรราว สองแสน คนทางตะวันตกเฉียงเหนือของยูเครนหลังตกเป็นเป้าการโจมตีทางอากาศของรัสเซียในช่วงเช้าของ เก้า กรกฎาคม อาคารบ้านเรือนของประชาชนถูกเพลิงไหม้เสียหาย นอกจากนี้ก็มีโรงงานและอาคารจอดรถที่เพลิงลุกไหม้ ผู้ว่าการภูมิภาคโวลินเผยว่ารัสเซียค่ะยิงขีปนาวุธอย่างน้อย ห้า ลูก ส่งโดรนพิฆาตมากกว่า ห้าสิบ ลำบุกโจมตีเมืองลุส ซึ่งถือเป็นการโจมตีเมืองครั้งใหญ่ที่สุดนับแต่เกิดสงคราม นอกจากนี้ค่ะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมารัสเซียส่งโดรนพิฆาตบุกโจมตีดินแดนยูเครนมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลำ ยิงขีปนาวุธอีกกว่า สิบสาม ลูกเข้าใส่ดินแดนยูเครน ถือเป็นการทำลายสถิติการโจมตีที่รุนแรงที่สุดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายบาดเจ็บจำนวนมาก กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสามารถโจมตีเป้าหมายทางการทหารหลายแห่งในดินแดนของยูเครน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่สนับสนุนกองทัพยูเครนศูนย์รวมพลทหารเกณฑ์และทหารต่างชาติ ฐานที่มั่นของนักรบรับจ้าง ขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียสามารถยิงทำลายขีปนาวุธไฮมาสได้หนึ่งลูก ระเบิดนำวิถีอีกสี่ลูก รักษาการผู้ว่าการภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของรัสเซียซึ่งมีพรมแดนติดกับยูเครนยังเปิดเผยข้อมูลได้ว่า ฝั่งของยูเครนก็ส่งโดรนพิฆาตโจมตีบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งในเมืองเคิร์สส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สาม คนบาดเจ็บ เจ็ด คน ในจำนวนนี้ ห้า คนอาการสาหัส พร้อมกล่าวหายูเครนว่าจงใจส่งโดรนโจมตีพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และพวกเขาพาครอบครัวมาท่องเที่ยวและพักผ่อน การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียค่ะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐให้คำมั่นว่าจะเพิ่มการสนับสนุนด้านอาวุธให้กับยูเครน ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะทำให้ ทางประธานาธิบดีปูตินมีความไม่พอใจโดนัลด์ทรัมป์มากยิ่งขึ้น เพราะขณะนี้กระบวนการเจรจาสันติภาพที่ทรัมป์พยายามจะเข้ามาเป็นตัวกลาง ก็ไร้ซึ่งความคืบหน้าในทางกลับกัน ในสมรภูมิการสู้รบกลับถูกยกระดับมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์นะคะยังกล่าวระหว่างการประชุมร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ในครม.ที่ทำเนียบขาววานนี้ โดยแสดงความผิดหวังต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เนื่องจากว่าในขณะนี้เองค่ะ มีทหารรัสเซียและยูเครนเสียชีวิตจำนวนมากนับหลายพันนาย โดยโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาว่าจะสนับสนุนร่างกฎหมายในวุฒิสภาที่กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างรุนแรงในกรณีเป็นผู้ก่อสงครามหรือไม่ ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เพิ่งระบุในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมว่าจะส่งระบบแพทริออตรวมไปถึงอาวุธต่างๆเพิ่มเติมไปยังยูเครน โดยส่วนใหญ่เน้นว่าจะเป็นระบบป้องกันภัย เพื่อช่วยให้ยูเครนนั้นสามารถปกป้องตนเองจากการรุกคืบของรัสเซียได้มากยิ่งขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเผยว่าเขาได้สั่งให้กระทรวงกลาโหมขยายการติดต่อกับสหรัฐเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารสำคัญ โดยส่วนใหญ่หวังว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์พยายามหาทางยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน เพราะเขาเคยให้คำมั่นในช่วงที่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเขารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ สงครามจบลงได้ แต่หลังจากนั้นก็ขยายเป็น สาม เดือน หก เดือน จนกระทั่งถึงเวลานี้ยังไม่มีวี่แววว่าการไกล่เกลี่ยสันติภาพนั้นจะเกิดขึ้น ดมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลินค่ะได้แถลงว่ารัสเซียพร้อมสำหรับการเจรจารอบใหม่ ขณะนี้รอยูเครนเพื่อจะกำหนดวันเวลาที่สะดวก และเปิดเผยรายละเอียดในโอกาสต่อไป พร้อมทั้งอย่างวิพากษ์วิจารณ์บรรดาชาติตะวันตก ที่พยายามส่งอาวุธให้กับกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยบอกว่าเป็นการกระทำที่ตรงข้ามกับการเรียกร้องเพื่อให้เกิดสันติภาพ ซึ่งท่าทีของยุโรปเวลานี้สะท้อนให้เห็นว่าต้องการสงครามให้ดำเนินต่อไปมากกว่าที่จะสงครามยุติ สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานว่าเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเตรียมเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเป็นเวลา สาม วัน เริ่ม สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งนี่เป็นการสะท้อนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือท่ามกลางสงครามยูเครนที่ยังคงดำเนินต่อไป การเยือนในครั้งนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องหลังจากที่เซอร์เกย์ชอยกู เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียเพิ่งเดินทางเยือนกรุงเปียงยางเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาและได้พบหารือกับคิมจองอึนโดยประกาศว่าเกาหลีเหนือมีแผนจะส่งแรงงานก่อสร้างและหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหลายพันนายไปยังภูมิภาคเคิร์สเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากสงคราม ส่วนความเคลื่อนไหวอีกด้านที่น่าสนใจค่ะทางบริษัทเบซิสเต็มและทางบริษัท Avionics ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของอังกฤษและสวีเดนขณะนี้กำลังร่วมมือกันทดสอบการนำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เอาไปใช้จริงในสมรภูมิการสู้รบบนเครื่องบินรบ Eurofighter ไต้ฝุ่น มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าการนำเอาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Rattlesnake ซึ่งเป็นระบบการตัดสินใจรบด้วย เอ ไอ ซึ่งจะช่วยให้นักบินตัดสินใจได้รวดเร็วและมีความแม่นยำมากขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ซับซ้อนและการต่อสู้ระยะสายตาซึ่งแน่นอนว่าระบบจะคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งเรื่องของระยะทางทิศทางที่ควรจะบินเมื่อถูกติดตามโดยขีปนาวุธของศัตรูซึ่งจะช่วยป้องกันการโจมตีของขีปนาวุธของศัตรูและเพิ่มความอยู่รอดสำหรับนักบินท่ามกลางการเผชิญหน้าบนน่านฟ้าได้สำหรับความพร้อมในการนำเอาเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้งานจริงนั้นอยู่ในระดับ เก้า ซึ่งในแวดวงทหารเรียกว่าเป็นระดับความพร้อมทางเทคนิคเสมือนกับว่าถูกนำไปใช้งานจริงบนเครื่องบินแล้วแม้ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ถูกนำไปติดตั้งบนเครื่องบินรบหรือว่าใช้งานจริงในสมรภูมิความขัดแย้งใดณเวลานี้ก็ตามค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ